สวัสดีครับ เมื่อกี้แดนกันกระจายเลยใช่ปะล่ะ ไม่เหลือคำถามเคลียร์ทุกคำตอบเอาโอเคอัดอั้นแหละร้องเลยดีกว่า มันชัดเจนแล้วเธอเลือกคนใหม่ เธอจะแค่อะไร ข้อความที่เธอเขียนมาว่า สุดยอดข้อความดีๆของเธอดีแค่ไหนก็คงไม่รู้สึกคนเจ็บคือฉันเหมือนเดิมไม่ต้องแต่งเติมข้อความต้องคอยนึกถ้อยคำดีๆว่าไง ฉันก็คง เพราะว่าคำตอบคือเธอมีเขา มันเพื่ออะไร ช่วยเก็บมันไปใช้กับเขาจะดีกว่า และฉันก็คง เพราะว่าคำตอบคือเธอเลือกแล้วเธอเลือกจะไป ข้อความที่เธอใช้กับฉันที่มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำว่า เย้ ฉันนั้นคงต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจตัวเองกับเรื่องวันนี้ มันก็คงไม่ง่ายแต่คงไม่มีอะไรจะพูดจะเขียนไปตอบเธอเธอบอกว่ายังหวังดียังมีความรักให้กันเสมอ ข้อความดีๆของเธอดีแค่ไหนก็คงไม่รู้สึกคนเจ็บคือฉันเหมือนเดิมไม่ต้องแต่งเติมข้อความต้องคอยนึกถ้อยคำดีๆไม่มีความหมายพร้อมกันฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ เพราะว่าคำตอบคือเธอมีเขา มันเพื่ออะไร ช่วยเก็บมันไปใช้ กับเขาจะดีกว่า ดังๆและฉันก็คงอ่านแต่ขอไม่ตอบ เพราะว่าคำตอบคือเธอเอกแล้วเธอเลือกจะไป ขอความที่เธอใช้ กับฉันที่มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำบอกลา โอ้ยรอนานไหมอะ มาตอนสุดท้ายฉันก็คง เยี่ยมมาก เธอเลือกจะไป ขอความที่เธอใช้ กับฉันที่มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำบอกลา สวัสดีครับ
ส่งเสียงกับแจมรชตะด้วย สวัสดีครับน้องแจมครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะกรี๊ดมาได้อีกเลยฮะเรนเจอร์กรี๊ดมาเลยฮะ
เหมือนอัดอั้นเหมือนอัดอั้นกันเออ
กรี๊ดมาเลย เหมือนอัดอั้น คิดถึงไงคิดถึงแจม ทุกคนคิดถึงแจม โอ้โห
เห็นแล้วชื่นใจแทนจังเลยอ่ะ
ชื่นใจ
โอ
นะฮะ
้
น่ารักมากเนาะดูสิทุกคนมารอแต่เช้าเลยนะเพื่อแจมเนี่ย
อ๋อ
เออตอนนี้บนเวทีคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
<laughs>
มัน
อื้ออึงมากอื้ออึงอื้ออึงมาก
เออกระทึกคึกเอออึ้งไปมาก
อื้ออึงมาก ผู้หมวดแดนหล่อไหมผู้หมวดแดนหล่อไหมวันนี้
<laughs>
ร้องเพลงเพราะไหม เนี่ย
ขอบคุณครับ
บอกเลยเรื่องร้องเพลงไม่เคยแพ้ใคร เรื่องหัวใจแพ้เรนเจอร์นะ
เฮ้ย ผมว่าแล้วพี่ต้องมีอะไรแบบนี้มาแน่ๆ
คิดถึงคิดถึง
<laughs> ครับคิดถึงอ่ะ
นะฮะ โอเคโอ้วันนี้เขามากันเยอะมากแล้วมาแต่เช้าเลยน้องแจม
ใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นในเอ่อใน X เห็นลงกันแล้วก็
อ่าฮะ
มารอคอย
แบบน้ำท่วมอะไรกันไปด้วย
คือท่วมจนหายท่วมละ
เออผมเป็นเป็นห่วงนะที่แรกแบบเห็นแบบจากเป็นแฟนคลับกลายเป็นผู้ประสบ
อ่าฮะ ครับ
ผู้ประสบภัย
ภัยไปซะแล้ว
นี่ซึ่ง
แต่ว่าเพื่อเพื่อแจมอยู่ได้ค่ะไม่ต้องห่วง
แล้วแล้วซึ่งโครงการนี้แพรวชาริตี้เนี่ยเราก็จะนำ
ครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยนะ
คุณเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
ตรงนี้ดีกว่า <laughs> ช่วยตรงนี้ก่อน
ต้องการความช่วยเหลือเลยตอนนี้
ไม่ผมเข้าใจวันนี้ผมมาผมก็เป็นผู้ประสบภัยบนทางด่วนมาเหมือนกันพอดีไอ้เทอร์โบรถระเบิดครับไอ้
อ่า
รถตู้
จริงเหรอ
รถตู้ของน้องเองเหรอ
<laughs> ขับมาอยู่ดีๆระเบิดตุ้มไปเลย
อ๋อ
ก็เลยต้องวนกลับไปเอารถตัวเองกลับมา
อ๋
โอ้ โอเคอ่ะ
ใช่ใช่
อ
ก็อุบิเหตุแต่ปลอดภัยดี
อ่ะถูกถูกถูก
ใช่ปลอดภัยดีแต่ผมว่าตรงนี้ลำบากกับผมเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์เรียบร้อย
เคลียร์เรียบร้อยฮะ
นะฮะใช่แล้วนะครับผมโอเคอ่ะ
อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ
อ่ะพูดถึงความรู้สึกกันหน่อย วันนี้นะคะ
อืม
ได้มีโอกาสมาร่วมกับทาง Praew Charity ด้วยรู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานกับเรา
ครับ โหยผมก็ดีใจนะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางแพรวนะครับไว้ใจให้ผมแบบมายืนอยู่บนเวทีนี้กับศิลปินหลายๆคนเลยนะ
อืม
แล้วแต่ละคนคือร้องเพลงกันเก่งมากเมื่อกี้น้องๆวงโซล่า
ใช่ฮะ
อ่า
ผมแจมโซล่าเซลล์นะ
เอ๊ะ
ก็
ไม่เหมือนเหมือนอาร์ตเลย
แจมมุกเดียวกันเลย
ครับ
อาร์ตกับโซลาร์
มุกเดียวกันเลย
เอ้าเหรอ
เซลล์
มุกเดียวกันเลย
เราวงเดียวกันพี่
มุกเดียวกัน เรานั้นประหยัดพลังงาน
เตรียมเดบิวต์ใหม่เลยนะ
สนสนใจอยู่วงเดียวพวกเราไหมฮะ
เออก็ได้นะเป็นโซล่าอะไรดีเนี่ย
เห็นไหมพี่หนิ
โซ
โซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่แล้ว
เป็นได้แค่
เออ
กันนะ
โซลาร์เซลล์แล้วพวกเรา
ได้ฮะ
เออ
มุกเดียวกันเลย
ไม่ก็ดีก็ดีใจดีใจครับดีใจที่ทางแพรวให้ผมได้มาร่วมงานครั้งนี้นะครับ
ครับผม อืม
จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เออนี่เพิ่งไปมาเองนะร่วมงานกับแพรว
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ถ่ายนิตยสารเป็นปกนิตยสารกับพี่หนึ่งสุริยนต์
อันนี้ ล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะปกล่าสุดเลย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
ใช่
ใช่
อืมอืมอืม
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆฮะ
พวกเราก็ดีใจที่น้องแจมมาได้นะคะ
นี่ ครับผม
ครับ
อ่าฮะ
รอคอยกันมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะแต่ว่าวันนี้เห็นว่าไม่ได้มาคนเดียว
อืม โอ้
ไม่ได้มาคนเดียวครับเรามีอีกสองหนุ่มหล่อจาก
ครับ
ละครเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่ง
โอ้โห
ใครอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลัง on air อยู่ด้วย
กำลังออนอยู่เลย
ใช่ครับเป็นสองหนุ่มหล่อจากตระกูลโอ้โหตระกูลใหญ่มาก
อ่าฮะ
อือหือ
วิงั้นเราต้องเชิญเขาขึ้นมาหน่อยไหมฮะ
เจอเลยไหม
ต้องเชิญมาแล้วฮะ
อ่าดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราขอเชิญเลยนะครับน้องต้นข้าวกับน้องนิวนะครับ
มาเลยค่ะ
มาแล้วโอ้โหสวัสดีครับผม
โอ้โห
นี่
เชิญเลยค่ะ
นี่โอ้โหทายาท
ดูดูเป็นผู้ดีขึ้นมาทันที
<laughs> เราก็ดีวันนี้เราก็ดีแจม
อันนี้ทายาทหมายเลขหนึ่งใช่ไหม
ครับแล้วเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทายาทหมายเลขสอง มันไปได้แค่นี้พี่
โอเคให้พี่เล่นต่อไหมฮะ
ทายาทอสูรพี่
อะไรนะ
ทายาทอสูร
เออใช่
โอ้โห
โอ้โห
พี่อาร์ตกำลังจะเล่นเลย
ช่องเราเองช่องเราเอง
มันอ๋อเหรอโอเคช่องเรา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเค
ก็ได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวนิดนึงครับแล้วก็ทักทายทุกท่านครับผมเชิญครับ
โอเคสวัสดีครับผมต้นข้าวชยุตม์นะครับ
อ่า
น้องต้นข้าว
สวัสดีครับผมนิวอัครวินครับ
ว้าว โอเค
พูดถึงกระแส
เป็นไงเป็นไงหล่อปะ
หล่อ
หล่อก็กรี๊ดดังๆดิ
เอ้ย
อ๋อ
โอ้โห
รอกันทั้งสามท่านเลย
กระแสละครดังมากนะคะ
โอ้
ครับ
รู้สึกยังไงที่แบบอือตอนนี้ใครๆก็พูดถึงใช่
feedback ดีสุดๆนะฮะ
ค่ะ
เล่าถึงความรู้สึกนิดนึงครับ
เออ
ก็ดีใจมากครับที่พวกเราก็เป็นนักแสดงที่ทำงานหนักเนาะแล้วก็รู้สึกว่า เราก็พอได้เห็น feedback ของจากทุกคนผู้ดูทุกคนอย่างเงี้ยรู้สึกปลาบปลื้มมากครับที่แบบว่ามีแต่กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
มากครับ
โอ้น่ารักมากน่ารักมากนะครับแล้วสองหนุ่มถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครับที่มาร่วมงานกับ Praew Charity
ใช่ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้างครับได้มาร่วมงานกับทางแพรวเป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
อืม
งานอยาก
ใช่ครับเช่นเช่นกันครับก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็โอ้โหได้เจอทุกๆคนนะครับดีใจมากครับ
เนาะก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับคุณแจมฮะ
ครับไม่ทีแรกผมขึ้นมาผมนึกว่าแฟนคลับของสอนรามเขายังไม่กลับกัน
อ่าฮะ
ผมเห็นแม่ๆนั่งกันเต็มข้างหน้า
อุ้ย แจ
ผมก็ดู
ม
อ๋อ
แจ
ฮะ
ม
แอม
พี่พี่
อ๋อพี่ๆโอเคโอเค
พี่พี่ทั้งนั้นเลย
พี่พี่ใช่ไหมพี่พี่ใช่ไหม
ผม ผมก็แบบใช่หรือเปล่าวะ
อ่าฮะ
ใช่หรออ๋อแฟนคลับผม
อันนี้พี่ๆทั้งนั้น
แฟนคลับผมเอง
อ่า
เลยอ่า
เฮ้ยแต่เขาดูกันเยอะนะแฟนคลับเนี่ยถ้าเป็นเป็นแบบรุ่นรุ่นพี่ๆเขาเนี่ย
อ่าฮะ
อ่
เขาดูเขา
ได้ดูไหมได้
า
ดูละครช่องวันเยอะมากเลยนะ
ดูไหม อายะหมายเลขหนึ่งได้ดูไหมฮะ
เอาล่ะครับ ได้ดูไหมครับ
ดู
หรือหรือดูแต่ฆาตกรรมจำไม่ได้
ไม่ใช่
เป็นซีรีส์ที่เจ๋งมากเลยนะฮะ
เจ๋งมาก
เจ๋งมากนี่เขาเล่นคู่กับอ่าเล่นเป็นคู่หูกัน
อ๋อ
กับกับพี่เจ๋งใช่ไหม
ครับ พี่เจ๋ง Big Ass
อ๋อ
นี่แล้วจน
ใช่ฮะ
อ๋อ
เขาไป cover เพลงกันด้วยนะ
เหรอ
ไร้เดียงสาไงใช่ไหม
อ๋อใช่ ไม่เดียงสา
เอาไม่เดียงสาไม่ใช่ไร้เดียงสาไม่
ไม่เดียงสา
อ่าฮะไม่เดียงสาไม่เดียงสา
ไม่เดียงสาของของวง Big Ass นะครับ ก็ไป cover กับเอ่อเป็น
อ่าฮะ
live session กับพี่เจ๋งมา อันนี้ฝาก
อืม
อืม
ด้วยนะครับสาม สามแสนวิวแล้วมั้งตอนนี้เท่าที่
อื
อ่าฮะ
เข้าไปดู
เออธรรมดา
มอ่าช่วยกันดูหน่อยนะคะ
อ่า
ช่วยกันดู
เป็น
ก็ไป
หน่อยนะครับ
กำลังใจ
ชมก็ไปชมกันได้
อ่า
นะแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับอยากได้กีตาร์กงกีตาร์ใหม่ไม่เอานะ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวเอ้ยนี่ส่องผมตลอดเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวนะ
นี่แฟนคลับอีกแล้วนะ
<laughs> ไม่ต้องนะไม่ต้องการนะ
เป็นแฟนคลับทุกคนเลยคนเนี้ย
โอ้โหเขาส่องทุกคนจริง
เออ จริงจริงถูกไม่เกี่ยวกับกีตาร์นะ
เออ
ไม่ไม่ตอนไปดูไอ้เรื่องกีตาร์มันมาจากไปดูคอนเสิร์ตโปเตโต้มาล่าสุด
อ่าฮะ
แล้วพี่วินเขาก็โอ้โหกระโดดขึ้นไปโซโล่บนเวทีมาผมก็
อืมอืมอืม
โอ้ยกรี๊ดกรี๊ดผมเข้าใจความรู้สึกพวกคุณแล้ว ว่าแบบการเป็นแบบไปตามไอดอลตัวเองมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงอืม
เออผมเข้าใจผมเข้าใจฮะ
อ่า
เข้าใจแล้วนะอืม
นี่แต่แต่กีตาร์นี่คือถ้าท่านได้มานี่แจมเล่นได้อยู่แล้วใช่ไหม
เล่นได้ครับ
สบายสบายเลย
มีมาด้วยเหรอครับ
รู้ไหมทำไมกีตาร์ถึงมีเสียงรู้ไหม
อ่ะ
ทำไมฮะ
กีตาร์มีเสียงเพราะมีสายนะฮะยังไม่จบชีวิตพวกคุณเนี่ยมีความหมายเพราะมีแจมนะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห
เฮ้ย
นี่
เนี่ยเรารีบกรี๊ดก่อนเลยอะ
ไปท่อง
เลนเจอร์เราอะเราวัยรุ่นใจร้อนอะเรารีบอะ
ไปท่องมาตอนไหน
เขามุกเยอะคนนี้
มันยังไม่จบเลย
กี้
อยากได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ปะเดี๋ยวพี่อาร์ตสอนใช่ไหมเชิญให้พี่อาร์ต
ไปท่องมาไปท่องมาดีมากท่องมาดีมาก
train ให้ไม่ต้องห่วงพี่มีเยอะมาก
มีไหมเราเรามีมุกกันไหมสองคนมีมาไหม
อะไรนะฮะ
มีมุกอะไรแบบนี้บ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อะ
อย่างอย่างสีเหลืองนี่
Yellow ไหม
อ๋อ
เออ
มินเนี่ยนพอแล้วขี้เกียจต่อเยอะเวลาไม่พอเอามินเนี่ยนไปก่อน
โอ้
โอเค
มันไปทางฉีกซะแล้ว
ได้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 
อ่าสำหรับทีมงานในวันนี้นะคะ
ครับ
ชื่อว่า Growing Together เติบโตไป
อืม
ครับ
ด้วยกัน อยากให้ทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ครับผม
นิยามคำว่าเติบโตไปด้วยกันให้กับทุกๆคนหน่อยค่ะอาแจมก่อนค่ะ
ครับ เออเติบโตไปด้วยกันเนาะผมว่าก็เหมือนกับผมกับแฟนคลับนี่แหละทุกคนที่เหมือนเราโตไปด้วยกันจริงๆ
อือหือ
ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นเพราะผมต้องปรับตัวอยู่กับเอ่อ
ยังไง
เดี๋ยวนะเอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ยังไงนะ ยังไงแปลว่าอะไร กับแม่แม่เหรอ
ไม่ไม่ ฟังก่อนฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อน
อยู่กับพี่ๆทุกคน
อืม
ในทุกๆครั้งเราจะได้เรียนรู้กันไปครับ
อ่า
แล้วเราก็จะรู้ว่าแบบอ๋อเขาจะแบบเวลามางานเราอย่างเงี้ยก็จะต้องพกยาดมอะไรหน่อยเวลามีคอนเสิร์ตก็เลือกเพลงที่โอเคให้เขานั่งอยู่เฉยๆบ้างให้เขาได้ลุกบ้างมันคือการเรียนรู้กันและกันในเวลาเราทำงานด้วยกันน่ะเฮ้ยผมผมจริงจริงจังแล้วเนี่ย
น่ารักนะ
อืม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 
ถ้าเป็นใน part ของงานอ่าโอเคจริงจังแล้วเวลา
ครับ
part ของงานอะผมว่าเราได้เรียนรู้ในการที่แบบเวลาผมไปอ่ะผมเป็นนักแสดงเวลาไปกองแต่ละกองไงครับเราจะเจอคนหลายรูปแบบมากทำงานแบบจริงจังทำงานแบบชิวๆบางกองตลกดังนั้นเราต้องปรับตัวอยู่เสมอ
อืม
อ่า
ผมว่าตรงนี้มันทำให้เราโตขึ้นในการที่เราจะอยู่สังคมด้วยอยู่ใน
อืม
อืม
สังคมในทุกๆวันนี้ครับเพราะว่ามีคนที่หลากหลายมากดังนั้นเราจะยึดเราเป็นศูนย์กลางอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเข้าได้กับทุกๆคนอันนี้ผมเรียกว่ามันคือการเติบโตที่ผมได้เรียนรู้จากการทำงาน
อืม
อ่าก็คือเรียนรู้และปรับตัวไปด้วยกัน
ครับ
ถูกถูกถูก
นะครับผมแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ
อ่าถู
ครับ
กอ่ะน้องๆล่ะ
จบได้ดีจบได้ดีนะฮะอ่ะต้นข้าวก่อนดิวบ้างฮะเชิญเลยครับ
น้องๆน้องๆ
ก็ตอบดีมากเลยฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเกรงแล้ว
ไม่เป็นไรเอาเป็นสไตล์เราได้เลยเชิญเลยฮะ
ก็ ก็รู้สึกว่าก็การเติบโตก็คือสำหรับผมเองก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ความคิดความอ่านทุกอย่างมันก็โตขึ้นนะครับก็ถ้าพูดถึง
อืม
part การทำงานก็อย่างคล้ายๆพี่แจมเลยครับ เราไปกองถ่ายเราเจอพี่ๆทีมงานเราเจอผู้คนมากขึ้น เราก็ได้เรียนรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเนี่ยการที่เราแบบอยู่ใน environment แบบเนี้ยมันทำให้เราโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยว ปีหน้าผมก็จะเป็นเอ่อรุ่นพี่ของน้องๆที่เข้ามาใหม่หรือว่าที่ได้
อืม
โอ้ใช่ใช่
เจอมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นรุ่นพี่ที่คอยสอนแต่ตอนนี้ก็เป็นน้องให้พี่ๆสอนก่อนแล้ว
รุ่นน้องไปก่อน
โอ้โห
กันครับ
อืม
อ่าโอเค
อืม
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะด้านนี้บ้างนะครับ Growing Together ครับ
ครับสำหรับผมเติบโตไปด้วยกันก็คือ ก็จะคล้ายๆต้นข้าวเพราะว่าผมกับต้นข้าวก็นี่ก็เป็นแบบเหมือนกองแรกกับทางช่องแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆกับ ยิ่งเรื่องนี้เป็นแบบพี่ๆมากประสบการณ์เยอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเราได้ไปเรียน
ครับ
ได้ไปทัศได้ไปเรียนรู้ทัศนคติดีๆ หรือว่าประสบการณ์ดีๆจากรุ่นพี่อย่างนี้ซะมากกว่า ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการเติบโตไปด้วยกันด้วยครับ
อืม
โอ้น่ารักมากเลยนะฮะสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ทั้งสามท่านได้ฝากผลงานกันนิดนึงครับแล้วก็ช่องทางการติดตามกันด้วยครับ
อ่า
ผมว่าให้น้องๆก่อนเลยดีกว่าผลงานเขา
อ่ะได้เลย
on air อยู่ตอนนี้
เออนี่โอ้กำลัง
เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเลย
on air อยู่เลยพอดีนะครับเชิญเลยครับผม
ก็ฝากติดตามละครเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่งนะครับ on air ทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม
อืม
ครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ หรือว่ารับชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทางแอป วันดี นะครับ
อ่
อ่า
ฝากติ
า
โอเค
ดตามด้วยนะครับ
นี่รอติดตามได้เลยนะติดตามกันตอนนี้เลยครับผมเชิญนะแจมครับ
แจมล่ะคะ
ครับของผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับกับตามหารักที่เธอลืมนะครับถ่ายกับเบสคำสิง
อืม
ใช่แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ เออเร็วๆนี้อีกแล้ว เร็วๆนี้ได้ดูแน่ๆได้ดูแน่ๆนะครับอันนี้ confirm เลยแล้วก็สามารถกลับไปย้อนดูผลงานเก่าๆผมได้ในแอป วันดี นะครับฆาตกรรมจำไม่ได้นะฮะ
อ่า
ไปช่วยหมวดแดนเขาตามหาไปตามสืบคดีกันนะครับผมมีตัวละครเฮ้ยฮามากเลยนะใครเครียดๆอยู่ตอนนี้
อืม
เข้าไปฟังเอ้ยไม่ใช่เข้าไปฟังเข้าไปฟังอะไรเข้าไปดูกันได้ เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็เพลงผมเมื่อกี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังนะครับอ่านแต่ไม่ตอบนะครับสามารถรับชมรับฟังได้ทาง YouTube One Music นะครับ
ขอบคุณค่ะ